สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับเปรี้ยวทัศนียาค่ะ วันนี้นะคะ เปรี้ยวจะพาไปชมบรรยากาศแถลงข่าว ละครเล่ห์ร้ายเกมลวงกันค่ะ
มากันที่งานแถลงข่าวของช่อง เจ็ด HD กับงาน Exclusive Press Interview ละครดราม่าสุดแซ่บเล่ห์ร้ายเกมลวงค่ะ นำทีมโดยผู้จัดและผู้กำกับละครเติ้ลตะวัน พร้อมด้วยทีมนักแสดงที่สาวริธิสา เปรี้ยวทัศนียา โดนัทภัทรพล เบนสันติราช ชิงชิงคริษฐา และอีกมากมาย มาร่วมพูดคุยถึงเบื้องหลังการถ่ายทำ งานนี้ก็มีพี่ๆสื่อมวลชนมากันอย่างคับคั่ง ที่สำคัญนักแสดงชวนกันมา spoil ความเข้มข้นของละคร ที่จะได้ชมกันตอนแรกคืนวันพรุ่งนี้ทางช่อง เจ็ด HD และชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ
เอาเป็นว่าบทเรื่องนี้ถูกออกแบบมาให้ ให้มันสามมันจบในตอน ซึ่งเราจะดูดูไปแล้วเราจะแบบเหมือนเราได้ดูซีรีส์ฝรั่งหรือซีรีส์เกาหลีที่แบบดูแล้วแบบเฮ้ยยังไงต่อเฮ้ยยังไงต่ออะไรเงี้ยมันจะทำให้มีแบบพอยต์ของแต่ละตอนเนี่ยที่มันให้ติดตามต่อเนื่องครับ
ก็จะได้เข้ากับเปรี้ยวครับไม่เป็นไร
อยากจะพูดมากจริงๆเขามีธีม
จริงๆเขามีธีม
แต่ว่าหนูผิด ไม่อะไรกู ที่สาจะเจอคำถามเยอะมากก็คือว่าเรื่องนี้ใครร้ายแต่อยากให้ทุกคนมาดูกันจริงๆเพราะว่าเรื่องนี้จะบอกว่าไม่มีใคร ดีร้อยเปอร์เซ็นต์และร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะฉากฟาดฟันเนี่ยโอ้โหจริงๆทุกตอนแหละ
จริง
ได้ดูกันแบบ เต็มๆแน่นอน
ของเราอ่ะก็จะมีแผนของเราเหมือนกันที่เข้ามาเพื่อที่จะ วางแผนให้มันเดินตามเกมของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องติดตามดูครับว่าว่าน่าไว้ใจหรือเปล่า
ต้องไปดูในละครครับเพราะว่า ถ้าบอกไปนี่ก็เกมจบครับ
ฝากละครเล่ห์ร้ายเกมลวงด้วยนะคะจะ on air วันที่สองพฤศจิกายนนี้นะคะเป็นตอนแรก สองทุ่มครึ่งค่ะทางช่อง เจ็ด HD นะคะแล้วก็ดูดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ พักกันสักครู่นะคะกลับมาชมกันต่อช่วงหน้าค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะยังมีความสนุกของนักแสดงเล่ห์ร้ายเกมลวงมาให้ดูกันอีกค่ะ
เบรกนี้ยังอยู่กับนักแสดงจากละครเรื่องเล่ห์ร้ายเกมลวงในละคร character แต่ละคนสุดทุกคนดีสุดร้ายสุดขนาดนี้ขอหนึ่งคำให้ character ที่ได้รับกันหน่อยค่ะ
ทัศนีเป็นคนดีค่ะ
ชมพูดูเป็นคนสู้ค่ะ
ผมเป็นคนดีครับดีสุดแล้วแหละดูจากสายตาก็รู้ว่าเป็นคนดีดูจากสายตาก็รู้ว่าเป็นคนดี
อยากบอกอะไรกับอิงดาวเหรอคะเธอเลิศที่สุด เธอเลวที่สุด
ไม่ใช่ หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆจริงมากกว่า ฝากความเข้มข้นของเรื่องนี้ด้วยนะครับมาเล่นเกมไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเกมจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทางช่อง เจ็ด HD นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix ด้วยนะครับ
อย่าพลาดชมเล่ห์ร้ายเกมลวงเริ่มวันเสาร์นี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด HD และชมย้อนหลังได้ทาง Netflix นะคะ เอาใจคอบอลกับการแข่งขันฟุตบอลในการแข่งขันแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะมีรอบชิงชนะเลิศที่สนามศุภชลาศัยวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้า นาทีโดยมี สอง พระเอกเข้มหัสวีและเบนสันติราชไปร่วมสร้างสีสันในการแข่งขันด้วย รับชมสดผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี Live Facebook และ YouTube Ch7HD Ch7HD Sport และ BUGABOO.TV ค่ะ
ฝากกันไว้สักนิดนะคะ ส่งเสริมให้เด็กเล่นอิสระอย่างสร้างสรรค์จากสสส สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ